อย่างไรก็ตาม มีคนอีกมากที่ไม่อาจเลี่ยงพ้น และต้องเข้ารับราชการเกณฑ์ทหารโดยไม่เต็มใจ
เย้ยกฎหมายท้าทายกฎหมายนะฮะนี่แหละครับไอ้พวกสามนิ้วนะ ไอ้เนติวิทย์บอกผมจะไม่เกณฑ์ทหารผมจะไม่อะไรทั้งนั้นผมจะอารยะขัดขืนนะ จะโดนดำเนินการตามกฎหมายก็ตามผมจะโดนติดคุกก็ตามเอาเลยเอาเลยผมไม่สนใจผมจะอารยะขัดขืนดูสิทำอะไรผมได้ นะ โอ้โห ไอ้พวกสามนิ้วนี่มัน สุดยอดจริงๆว่ะนะ เข้ามาประท้วงเรื่องเกณฑ์ทหารเพื่อนะครับเพื่ออะไรนะบอกอยากให้ชายไทยเป็นอิสระ <laughs> นะ เอาเต็มที่ไอ้หนูนะ เอาเลยไอ้หนูอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ